นี่จะเป็นนี่จะเป็น ตรงนี้จะเป็นรูป
บล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งก็ ประมาณหก
ประมาณ
เมื่อกี้บอกพี่เขาฝนตกไม่ต้องกลัวแล้วพี่
สิบนาทีเลยแป๊บเดียวเองพี่
อ่าบอกว่ายังไงก่อนหนังฉายหยุดแน่นอนแล้วเดี๋ยวพอหนังฉายเสร็จก็
ตกอีก
มันจะตกก็จะตกช่วงนั้น เพราะว่าได้ฉายแน่นอนทุกปี จะไม่มีปีไหนที่ไม่ได้ฉาย
ไม่เป็นไร อันนี้ เราเสียงตอนพูดใช่ไหมอามนก็นั่งเหมือนเดิม เออว่าอย่างนั้นแหละมันให้มันเนียนๆแบบแม่ตือสัมภาษณ์อ่ะ เออเอออย่างนี้
และก็ เริ่มนั่งภาษา และญาติ ครับเดี๋ยวเราทำการใส่เปลี่ยนภาษา ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้าต้องไปก่อนแล้วอ่ะข้าไป
ชั่วโมงกว่าๆครับก็เสร็จแล้วครับ
ปกติเราเริ่มตอนไหนครับประมาณกี่ทุ่ม
แล้วนะ เย้เอานี่มันศาลาอะไรกระทง
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มเนาะ
เนี่ยลอยลอยเท้งเต้ง
ครับผม
ใครจะมาหาบรรยากาศก็
แบบนี้
ข้าว่าศาลานี่
เชิญนะ
อ่าเจอครับเจอ
ดีจะตายไป
เจอบรรยากาศมืดๆอย่างด้านหลังเนี่ยครับโอ้โหสุดๆนะครับ
ตรงนี้ มองเห็นทะเลสาบซีหูด้วย
ข้างหลังมีแต่ฮวงซุย
ข้าไม่ได้อยากดูทะเลสาบสีหูข้า
ครับผม
หลุมศพเนาะ
ต้องกลับบ้านแล้ว
ใช่ครับ
ก็มีวันนี้มีคนเข้ามาดูพอสมควรเนาะ
จะรีบกลับไปไหน ดูสิ ท่านเห็นเงาจันทร์ในทะเลสาบไหม
ก็สามสี่คนครับ
สามสี่คน
ศาลาใต้แสงจันทรา
ฝนตกแรงมาก
เรา
ใช่ครับ
นะ
สองคน
แต่ก่อนฉายก็หยุดนะครับผมรู้อยู่แล้วยังไงก่อนฉายหยุดแน่นอน
กำลังอยู่ในศาลา บรรยากาศเช่นนี้รันจวนใจยิ่งนัก
เราเนี่ยเคยเจออะไรไหม
ข้าข้าไม่ว่างรันจวนใจหรอกข้า
ที่ผ่านมา
ตัวผมเองก็ยังยังยังไม่เคย
ยุ่งมากเลยข้าไปแล้วเย้จะไป
ท่านจะหนีข้าทำไม
เจอครับเจอแต่ที่อื่นครับที่นี่ยังไม่เจอพี่
ข้าไม่ทำห่างเหิน
ที่อื่นก็มีนิดหน่อย
แต่ว่าข้าผิด
ใช่ครับใช่
เจ้าน่ะไม่ชอบ
เย้
เขามา
ทั้ง
ข้าเลย
ให้โชค
เสียงทั้งกลิ่นประมาณเนี้ยครับ
ไม่ใช่ว่าข้า ข้าไม่ชอบเจ้าหรอกนะ
เขาให้โชคเราไหม
ก็มีบ้างครับพี่
แต่แต่ว่า
ก็ได้เนาะ
ได้ครับสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
ในใจข้ามีคนอื่นแล้ว
เราฝันเนาะ
<laughs> ครับผม
เขาจะกลับบอกด้วยแล้วกัน
ได้ได
<laughs> ค้รับผม
แล้วจะกลับให้เขาบอกนะให้เขาบอกผมแล้วเดี๋ยวผมบอกพี่พี่
โอเคโอเคขอบคุณคุณไม้ครับผม
ครับผม ครับครับผมครับครับ
ข้าเป็นแค่คนยากไร้